ชาว TikTok งงหนักเจอแซลมอนหลอกลวงย่านหาดจอมเทียน ชิ้นแรกใหญ่ชิ้นต่อไปเล็กจิ๋วผู้บริโภคโวยเอาเปรียบวันนี้นะคะผู้ใช้บัญชี TikTok ชื่อว่าขนุน 2003 ได้โพสต์คลิปวิดีโอขณะมาเที่ยวหาดจอมเทียนเมืองพัทยา และสั่งซื้อปลาแซลมอนจากรถซาเล้งพ่อค้ารายหนึ่ง โดยในคลิปเนี่ยเผยให้เห็นว่าแซลมอนชิ้นแรกที่ได้รับประทานมีขนาดใหญ่ แต่ว่าชิ้นที่2กลับถูกหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ จนสร้างความไม่พอใจให้กับผู้โพสต์นะคะ แล้วก็นำมาแชร์ใน TikTok เพื่อเตือนผู้บริโภคให้ระวังเหตุการณ์ลักษณะนี้ อย่างไรก็ตามผู้สื่อข่าวพยายามที่จะติดต่อไปยังผู้โพสต์ค่ะ เพื่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม แต่ว่าก็ยังไม่ได้รับคำตอบนะคะ โดยทีมข่าวลงพื้นที่ตรวจสอบจุดเกิดเหตุ บริเวณชายหาดจอมเทียน แต่ก็ไม่พบพ่อค้าแม่ค้าที่ขายแซลมอนตามที่ระบุไว้ค่ะ นอกจากนี้ยังได้พูดคุยกับผู้ประกอบการในพื้นที่นะคะ ซึ่งนายรถแดงประเทืองอายุ 42 ปี เป็นหนึ่งในผู้ประกอบการบริเวณดังกล่าวเนี่ยได้แสดงความคิดเห็นว่าเหตุการณ์นี้เป็นการเอาเปรียบผู้บริโภคอย่างชัดเจน แล้วก็เรียกร้องให้พ่อค้าแม่ค้าที่ขายอาหารเนี่ยควรจะมีความซื่อสัตย์รวมถึงแสดงรายละเอียดสินค้าอย่างโปร่งใสด้วย นายแดงยังระบุด้วยนะคะว่าการกระทำดังกล่าวสร้างความเสียหายต่อภาพลักษณ์ของเมืองพัทยา และอยากให้พ่อค้าแม่ค้ารายดังกล่าวเนี่ยออกมารับผิดชอบต่อสิ่งที่เกิดขึ้นค่ะ เพื่อไม่ให้กระทบต่อชื่อเสียงของแหล่งท่องเที่ยวสำคัญของประเทศ
ทุกคนเรามากินในนี้นะ ไม่เป็นไร อันนี้คือเรามากินแซลมอนบางแสนเอ้ย พัทยาดิ แล้วดูดิ อ่ะ มึงหยิบออกมา
อันเนี้ยแผ่นหนึ่ง
อันนี้แผ่นแรกจ้า
เอาออกไปเลยเอาออกไปเลย
เอาออกไปเลยนะ
แผ่นสองแผ่นสาม
แผ่นสองแผ่นสามมึง กูจะบ้า
แล้วข้างล่างคือ
150 บาทนะ กูก็ว่าทำไมมันถูกจังวะ
แครอท เยี่ยมากอ่ะ
เยี่ยมากเยี่ยจริงอันเนี้ย
กูขอแดกชิ้นนี้แล้วกันนะ <laughs> มีอยู่ชิ้นเดียวเลยค่ะ
กรณีแสโซเชียลที่มีโพสต์เรื่องการขายแซลมอนนะครับนี่เรารู้สึกไงบ้างที่เราเห็น
อาครับ ครับ ในความคิดของผมมันเป็นเหมือนกับว่าการหลอกลวงอะครับเหมือนกับว่า ให้ความบริโภคปริมาณข้างหน้าเยอะแต่คือแบบ มันได้ปริมาณไม่เท่ากันใช่ไหมครับคือ
อืม
มันเป็นเหมือนกับการหลอกลวงแบบขายให้กับ
อืม
ผู้บริโภคอะไรมากกว่าแบบเนี้ยครับคือมันไม่ใช่การที่ว่า ขายเอากำไรหรืออะไรเงี้ยคือมันจะเป็นแบบการแบบหลอกลวงแบบเพื่อ
อืม
ที่จะให้ตัวเองขายได้หรืออะไรแบบเนี้ยครับจริงๆแล้วคือมันไม่ใช่แบบนั้นคือถ้าคนจะขายจริงๆก็คือขายแบบว่าให้มันสมบูรณ์เท่ากันแบบนี้อะไรคือมันจะดีกว่าครับ
ครับ อืม ครับ
แต่ถ้าทำแบบนี้ก็คือถ้าเป็นผมในความรู้สึกของผมมัน ก็เสียความรู้สึกถ้าเราซื้อไปใช่ไหมครับจะแพงจะถูกหรือยังไงก็ช่างเราขอให้
อืม อืม
มันอยู่ที่ความภาคภูมิใจของเราถ้าเราซื้อไปปุ๊บเราพอใจซื้อเราอยากจะกินเราอะไรแต่คือแต่ที่ทำแบบเนี้ยคือมันไม่ใช่ครับมันเป็นเหมือนกันแต่ว่าอยากขายหรือว่าอีกถ้าเรียกอีกมุมหนึ่งก็คือ หลอกลวงประมาณนี้ครับ
อืมทำให้เสียภาพลักษณ์การท่องเที่ยวเนาะ
ใช่ใช่ครับมันคนอื่นเขามองปุ๊บนักท่องเที่ยวมองปุ๊บมันก็ไม่ใช่ครับ
ครับ
คือแบบว่าเฮ้ยทำไมเขาถึงทำแบบนี้อะไรแบบนี้แต่อย่างจริงอยากจะให้แบบ
อืม
สมรรถภาพ เท่าเดิม เหมือนกับที่เราพี่ทำมาชิ้นแรกยังไงก็อยากให้ทำราคาจะถูกจะแพงก็คืออยากให้ได้คุณภาพมากกว่าครับ
อืม
เพื่อที่นักท่องเที่ยวจะไม่เสียความรู้สึกอย่างตัวเราเองถ้าเราซื้อไปเราเจอแบบนั้นเราก็เสียความรู้สึก
ครับ
ครับ ประมาณ
นิราชทิพย์ศรีนันทพลทิพย์ศรีภาพข่าวสันหวันโกกะอินรายงาน